บทที่ 74 ฮูหยินแดนปิศาจ เทวทูตพิเศษขาวตาทอประกายแตกตื่น สงสัยฝ่ายตรงข้าม ได้รับบอบช้ำภายใน จากการปะทะกับเทวทูตพิเศษดำชัดๆจะในฟื้นฟูลมโบราณได้รวดเร็วปานนี้นำเก่งวิเต่าเพียงเพิ่งหักล้างก็ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามมีแนวทางวิชาฝีมือผิดแผกจากเทวทูตพิเศษดำนับเป็นศัตรูที่เข้มแข็งหากไม่พยายามกำจัดทิ้งภายหน้าตกเป็นด่านขัดขวางงานล้างแค้นของตนพอได้คิดเช่นนั้นมิทราบบังเกิดพลังเร้นลับจากที่ใดตวาดก้องร้องขึ้น กระบี่เล็กกงสุลในมือขวากรีดว่าบอกใช้ท่าจักรวาลตลบกลับเป็นคำรบสองเทวทูตพิเศษขาวตั้งสันมือขึ้นกรีดออกดุจมีดใหญ่ทวงธานีดูเพลินๆไม่พลิกแพลงพิสดารแต่ความจริง ทั้งต้านรับและตีโต้ปิดสกัดท่าเพลงจักรวาลตลบกลับไป นำเก่งยุเต่าลอบแตกตื่นตกใจ แต่เพียงลดข้อมือเล็กน้อยท่าเพลงเดิมคงใช้ออกแผ่พุ่งพลังเพิ่มเติมเข้าไปเงาร่างสองสายสัมผัสวูบก็แยกจากกัน ต้นแขนซ้ายเทวทูตพิเศษขาวถูกกรีดจนเสื้อผ้าขาดไปครึ่งเสียโลหิตไหลทะลักออกมานำเก่งวิเต่าขบกรามกรอดพลิ้วละลิ้วเข้าหาดุจเงาประจำร่างแต่เทวทูตพิเศษขาวหาใช่คนชนชั้นธรรมดามือซ้ายพลันยื่นออกกางนิ้วทั้งห้าดุจตาขอตะกุยใส่ด้วยท่าร่างอันโหดร้ายทารุณคิดแลกชีวิตให้ตกตายตามกันนำเก่งวิเต่าทลันปราดมาด้านข้างสามเสียงกระบวนท่าสอยดาวปิดจันทราจู่โจมโหมออกไปเทวทูตพิเศษขาวสายงนเงินแล้วล้มลงโลหิตฉีดพุ่งจากทรวงอกดุจน้ำพุ นำเก่งวิเต่าหอบหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อยใช้กระบี่ยันพื้นดินประคับประคองร่างไว้มิให้ล้มลง สองเทวทูตดำขาวแม้ถูกปิดปลงแต่ก็สูญเสียเรี่ยวแรงไปมากมาย นักสู้พรรคมังกรทอง 5-6 คนพลันทาโถมมาฉกฉวยโอกาสสะบัดกระบี่ดังสายฟ้าขนองฝน หมายซ้ำเติมนำเก่งวิเต่าจนเสียชีวิตนำเก่งวิเต่าโคคำบรามเสียงพิกลกระบี่เหล็กกงสุนกรีดฝ่าอากาศเข้าปะทะสุดกำลัง เสียงเปลืองปรางดังต่อเนื่องกัน หาโลหิตพลันฉีดกระจายปรากฏนักสู้ล้มฟุบลง3 คน ที่ลงเรือกระบี่คู่มือหักเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยลนลานล่าถอยไปอย่างหวาดหวั่นขวัญฟอง นำเก่งวิเต่าสืบเท้าเข้าหากลุ่มนักสู้พรรคมังกรทองเพลิงอำมหิตที่แผดเผาจิตใจทำให้ลืมเลือนสภาพของตัวเองตวัดกระบี่เหล็กกงสุนยืนตรงไปเบื้องหน้า ในกลุ่มนักสู้พรรคมังกรทองคู่มิทราบมีผู้ใดส่งเสียงอุทานขึ้นทั้งหมดพลันหลบหนีกระจัดกระจายไปชั่วพริบตาก็หายสาบสูญทิ้งซากศพเรี่ยราดเกลื่อนกลาด นำเก่งวิเต่างอเข่าทั้งสองคุกลงกับพื้นยางอ่อนล้าสิ้นเลียวแรงเกล็งลมปราณภายในที่แตกซ่านให้รวมตัวอย่างแช่มจางมิทราบเวลาผ่านไปนานเท่าใดรู้สึกกำลังภายในฟื้นคืนมาอาโคพลันแว่วสุมเสียงเน่งดังว่าเสียวเหียบเสียวเหียบนำเก่งวิเต่าสลายพลังยืดกายขึ้นพลันชุกคิดถึงขอทานพักกระยาจกที่นอกศาลเจ้าดังนั้นพุ่งกายออกจากดงไม้ไปขอทานผู้กล้ารุดมารับหน้ากล่าวว่าเสียวเหียบสถานการณ์เป็นไรนำเก่งวิเต่ากล่าวว่าผู้นำของศัตรูถูกกำจัดฆ่าทิ้งส่วนกำลังที่ระดมมาหลบหนีไปแล้วพรรคเราน่าว่าติดค้างบนคนเสียวเหียบอีกครานพรรคมังกรทองอาละวาดดุจทรราชครองเมือง สมควรทำลายล้างให้จงได้ อีกทั้งข้าพเจ้ามีข้ออาฆาตกับฝ่ายตรงข้ามอย่างลึกล้ำไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันแต่ขอทานเท่าตื้นตันใจเป็นยิ่งนักนำเก่งยี่เต่าหวนนึกถึงเจตนาที่รุดมาเมืองซิมเอียง เพื่อหาหนทางช่วยเหลือกระเรียนในโมเมฆตังหึงเองสะสางหนี้สินกับเทพมังกรเหินฟ้าผู้ทรยศต่อสำนักกระเรียนข่าวดังนั้นประสานมือบอกลาขอทานผู้กล้าเท่าห่วงและศิษย์พักระยาจงล้วนคารวะน้อมส่งนำเก่งยุเต่าหันกายพุ่งปราดกลับสู่ทิศทางที่มาดังสายฟ้า ชั่วครู่ให้หลังตัวเมืองซิมเอียงปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าสายตา จากคำบอกเล่าของหัวหน้าสาขาพรรคระยาจบต้องอ้อมชานเมืองมุ่งสู่ทิศตะวันออกคอยสังเกตข้างทางด้านขวามือจะพบเห็นตึกรามอันเป็นที่ตั้งสาขาพรรคมังกรทองในยามนี้ ขอบฟ้าบูรพารุ่งสางสว่างแล้วนำเก่งวิเต่าพออ้อมชานเมืองมาจึงพบเห็นบนเส้นทางมีผู้คนสัญจรไม่ขาดสาย มิอาจใช้วิชาตัวเบาเดินเหินได้นำเก่งวิเต่าพลันฉุกคิดขึ้นหากแม้นสละทางหลวงสู่ทางด้านขวามือย่อมรุดไปได้สะดวกขึ้นดังนั้นโบกกายลั่นล้อตามพุ่มพลึกที่รกครึมใช้วิชาตัวเบาโลดแล่นตะปึงไป มีคาดยิ่งล้ำหน้ายิ่งห่างจากเส้นทางหลวงพุ่มพลึกเบื้องหน้ารกครึมทุกขณะแทบปราศจากช่องว่างให้ผ่านพ้น นำเก่งวิเต่าต้องลอบคร่ำครวญโชคร้ายของตนพลันทะยานขึ้นสู่ยอดไม้เหยียบย่ำกิ่งไม้พุ่งปราดปราดอย่างว่องไวนับว่าคลี่คลายความยุ่งยากไม่ต้องปาดกิ่งแหวกใบไม้แต่ทว่าไปได้หลายสิบวาเบื้องหน้าสายตาพลันกระจ่างจ้าและเห็นบึงน้ำขนาดใหญ่ ยึดครองอาณาเขตเกือบบ่ไร่สงบอยู่ท่ามกลางดงไม้รอบข้างรกครึ้มด้วยหมู่ไม้ไม่อาจเห็นได้จากภายนอกนำเก่งวิเต่าพลิ้วกายลงยืนหยัดที่ริมบึง ห่างประมาณ10 วาและเห็นน้ำในบึงเลอะเลือนรางเล็กน้อย เบื้องบนปกคลุมด้วยหมอกเบาบางชั้นหนึ่งดูเพลินๆคล้ายมายาภาพหลอนตา ทันใด สายตาเหลือบเห็นข้างบึง ปักตั้งป้ายศิลาจารึกอักษรสีดำเมื่อมา แดนปีศาจนำเก่งวิเต่าสถานใจวูบ นามแดนปีศาจกลับหน้าประวันพลั่นพรึงหนักทั้งไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือนี่เป็นถิ่นฐานของชนชาวบุริมหรือในยามนั้นเองเสียงหัวเราะอันบาดหูพลันดังมาสุมเสียงคล้ายกับภูตผีคร่ำครวญ ฟังจากต้นเสียง ดังจากใจกลางบึงชัดๆแต่กลับไม่พบเห็นเงาร่างผู้คน นำเก่งวิเต่าอดขนลุกชี้ชันไม่ได้ บรรยากาศรอบข้างพลันกลับกลายเป็น เปี่ยมกลิ่นอายภูตผีปีศาจอันเย็นยะเยียก เสียงหัวเราะบัดเดียวต่อเนื่อง บัดเดียวขาดห่วง คล้ายใกล้แต่คล้ายไกล ทั้งมิทราบเป็นบุรุษหรือสตรี นำเก่งวิเต่ามาดแม้นมีพลังการฝึกปรือลึกล้ำแต่ยามตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ถึงกับสมองพองโตแทบระเบิดเสียงหัวเราะขาดหายแล้วบรรยากาศคืนสู่ความเงียบงันวังเวง นำเก่งวิเต่าข่มสติให้เยือกเย็น คาดว่าผู้ส่งเสียงย่อมเป็นเจ้าของสถานที่ ทั้งพลังการฝึกปรือลึกล้ำสุดยังคาดตนเองล่วงล้ำผ่านมาตามมารยาทควรกล่าวขอขมาดังนั้นเกรงลมปราณส่งเสียงว่าผู้เยาว์บังเอิญผ่านมาไม่มีเจตนารบกวนความสุขสงบผู้อาวุโส ขออภัยในโอกาสนี้ด้วยร้องทบทวนไป3 ครั้งไม่มีปฏิกิริยาใดตอบโต้มาขณะนั้นเองเงาร่างที่คล้ายวิญญาณภูตพรายปรากฏขึ้นจากใจกลางบึงน้ำความตื่นตระหนกของน้ำเก่งวิเต่าใหญ่หลวงสุดประมาณ ผู้คนสามารถเดินเหินบนผิวน้ำหรือหากแม้นเป็นปีศาจในยามกลางวันแสกๆก็ไม่อาจปรากฏประเลือนร่างขึ้นเงาร่างแสนั้นยิ่งมายิ่งเคลื่อนไกลฝีเท้าหนักหน่วงมั่นคง บางครั้งถูกหมอกขาวบดบังจนแทบมองไม่เห็นแต่ไม่ทราบว่ามีหยาดน้ำกระเซ็นนี่ที่แท้เป็นเลสในใดกัน จิตใจน้ำเก่งวิเต่าเขม็งตึงเครียดตามลำดับในที่สุดน้ำเก่งวิเต่าก็เห็นชัดตาปรากฏกายเป็นชายชราอายุ60 เศษสีหน้าปราศจากความรู้สึกใดสองตาเพ่งมองน้ำเก่งวิเต่าอย่างเยือกเย็น น้ำเก่งวิเต่าประสานมือขึ้นกล่าวว่าผู้อาวุโสเป็นเจ้าของสถานที่นี้หรือ ชายชราผู้นั้นไม่แยแสสนใจ สายตาไม่เบือนห่างจากใบหน้านำเก่งวิเต่าแม้สักแวบเดียวนำเก่งวิเต่าเอ่ยสืบไปการมาของข้าพเจ้านับว่าไม่บังควรแต่ไม่มีเจตนามุ่งร้ายเพียงแต่บังเอิญผ่านเข้ามาหวังขอให้อภัยด้วย แต่ก็เชกเช่นเดิมชายชราผู้นั้นมิได้ตอบว่าอะไร ใจกลางเบืองพลันแว่วกระแสเสียงเย็นเยียบดังว่า มันตอบวาจาของเจ้าไม่ได้หรอกสุมเสียงถูกถ่ายทอดดังมาด้วยวิชาส่งเสียงทางลมปราณถูกถ้อยกระทงความถนัดชัดเจนนำเก่งวิเต่าใจสะท้านหวั่นไหวฝ่ายตรงข้าม แสดงว่าเรียนรู้วิชาสดับฟ้าเพ่งเห็นดินไม่เช่นนั้นจะทราบเหตุการณ์ภายนอกได้อย่างไร แต่ในเมื่อมีคนตอบคำก็คงปรับความเข้าใจได้ดังนั้นส่งเสียงกล่าวว่าเพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะห้วงสมองมันว่างว่างว่างเปล่า ไม่บรรจุความคิดใดมีชีวิตประดุจหุ่นที่ถูกเชิดรู้จักแต่รับประทานอาหารและหลับนอนลืมเลือนกระทั่งชาติตระกูลของตัวเองนำเก่งวิเต่างงงันไปวูบใหญ่จึงกล่าวว่าท่านเป็นเจ้าของสถานที่นี้หรือมิผิดขอเรียนถามนามอันสูงส่งฮูหยินแดนปีศาจผู้เยาว์บังเอิญผ่านทางมามิมีเจตนารบกวนการถือสันโดษของผู้อาวุโสบัดนี้ขออภัยเป็นอย่างสูงพร้อมกับขอกราบลาเจ้าคิดไปหรือไม่ง่ายดายดังใจหรอก กล่าวจบคำส่งเสียงหัวเราะอย่างบาดหู นำเก่งวิเต่าขบคิดขึ้นเสียงหัวเราะดุจพูดคร่ำครวญ ที่ได้ยินตอนแรกดังจากฮูหยินแดนปีศาจนั่นเองบัดนี้แม้ได้ยินเป็นคำรบสองยังอดสยิวกายด้วยความหนาวเหน็บมิได้กล่าวว่าวาจาฮูหยิน หมายความว่าอะไรฮูหยินแดนปีศาจส่งเสียงมาว่าเจ้าทราบหรือไม่ว่าเด็กน้อยที่ข้างกายเจ้าเป็นใครนำเก่งวิเต๋างงงันบุบชายชราผู้อยู่ข้างกายของตนมีอายุ60เศษฮูหยินแดนปีศาจกลับเรียกหาเป็นเด็กน้อยนับเป็นสรรพนามที่ประหลาดพิกลสุดแสนปากตอบไปว่ามิทราบได้มันเป็นยอดฝีมือในวงนักเลงแต่เนื่องจากล่วงล้ำเข้ามาในสถานที่นี้จึงถูกทำลายความรู้สึกนึกคิดทั้งมวลมีชีวิตประดุจซากศพเดินได้มาเกือบ10 ปีนำเก่งยุเต่าสถานขึ้นเหือกใหญ่กล่าวว่าชายชรานี้กลับกลายมีสภาพอย่างนี้เพราะเป็นการลงมือของผู้อาวุโสหรือมิผิดแม้แต่น้อยผู้อาวุโสลงโทษมันเพราะมันล่วงล้ำเข้ามาในที่นี้หรือถูกต้องทารกเจ้าในเมื่อเป็นบุคคลที่สองที่ล่วงล้ำแดนปีศาจก็ต้องมีสภาพเช่นมันนำเก่งวิเต่าหน้าแปลเปลี่ยนอย่างรุนแรงร้องโพล่งว่าเยี่ยงนี้ออกจากกระทำเกินเลยไปแล้วฮูหยินแดนปีศาจเค้นเสียงว่าที่นี้เมื่อขนานนามเป็นแดนปีศาจ แสดงว่าตัดขาดจากโลกมนุษย์โดยสิ้นเชิงหากแม้นผู้ใดบังอาจล่วงล้ำมา มีแต่ทำลายความรู้สึกนึกคิดจนไม่อาจกลับออกไปบอกเล่าต่อคนภายนอกได้ผู้เยาว์ไม่ใช่คนปากมากทั้งครานี้ ก็เพียงบังเอิญผ่านมาเท่านั้น อาศัยวาจานี้ก็คิดจากไปนำเก่งยุเต่าเริ่มมีโทสะคุกรุ่นขึ้นมากล่าวว่าผู้เยาว์หาคิดจากไปน่ากลัวผู้อาวุโสก็ไม่อาจรั้งไว้ได้เจ้ายโสลำพองนักกล่าวประเสริฐเราผู้เฒ่าต้องสั่งสอนเจ้านำเก่งวิเต่า พยายามกล้ำกลืนโทสะไม่สวนคำไป ฮูหยินแดนปีศาจเอ่ยสืบต่อ ประกาศชื่อชายา นักศึกษาอมตะไม่เคยได้ยินมาก่อนสังกัดสำนักอาจารย์เล่า อาจารย์ผู้ลงลับคือผู้เฒ่าปาฏิหาริย์ฮูหยินแดนปีศาจร้องโพล่งว่าอะไรเจ้าเป็นศิษย์ผู้เฒ่าปาฏิหาริย์หรือถูกต้องผู้เฒ่าปาฏิหาริย์ตายแล้วหรือท่านผู้เฒ่าถึงแก่กรรมเมื่อ40 ปีก่อนผู้เยาว์ถูกรับเป็นศิษย์ตามคำสั่งเสียประเสริฐมากยิ่งนี้ยิ่งมีอาจปล่อยให้เจ้าไปแล้ว จบบทที่74บทที่74จบบทที่74